สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวัน ที่จะพาท่านผู้ฟังเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวงานเขียนร่วมสมัยกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา เดินทางมาถึง อี พี สามสิบสี่ ตอน ชาลอตท้อง ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ จิมประคองเจนิดาหลังจากแยกย้ายกับแอร์บัสขึ้นไปยังชั้นสาม เป็นสัดส่วนของพื้นที่ที่จัดไว้เป็นห้องพักส่วนตัวของทั้งสอง ประตูลิฟต์เปิดออก เขามองไปยังหญิงคนรัก ที่เมาจนยืนหลับอยู่กับอก แล้วก็ส่ายหน้ายิ้ม ตัดสินใจอุ้มเธอแทน เปิดประตูอีกชั้น แล้ววางลงบนเตียงอย่างสุดถนอม แล้วเดินไปหยิบอ่างใบเล็กกับผ้าขนหนูมาวางไว้บนโต๊ะหัวเตียง เขาเริ่มเช็ดไล้ใบหน้าสวย หน้าผากที่เปิดกว้างเป็นรูปโค้ง รับกับรูปหน้ามนเรียว ราวกับใบหน้านางฟ้า ที่เขาเคยเห็นในจิตรกรรมฝาผนัง หรือบางครั้งพบเจอได้ในภาพวาดของศิลปินตามแมกกาซีน เรียวคิ้วอันดกดำ ถูกแต่งกันเล็มรับกับหลังตาที่หุ้มดวงตากลมโตอยู่ภายใน เขาอดไม่ได้ ที่จะไล้นิ้วจากหว่างคิ้วลงไปตามสันจมูกโด่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีการเสริมแต่งมาแต่ไหนแต่ไร เขาไล้ลงมาถึงเรียวปาก ไม่หนาไม่บางแต่อวบอิ่ม เผยอด้านบนอย่างเชื้อเชิญ จนอดไม่ได้ที่จะก้มลงไปประทับเบาๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างอิ่มใจ เขาปลดกระดุมเสื้อของหญิงอันเป็นที่รัก ก่อนปลดบาจากตะขอด้านหน้า จนอกสวยเป็นอิสระ มองอย่างชื่นชมในความงดงาม ก่อนบิดผ้าขนหนูให้หมาด แล้วเช็ดไล้ไปตามใบหูซอกคอ กับร่างกายส่วนบนอย่างทนุถนอม เป็นครั้งแรกที่เขามองอกงามคู่นี้อย่างเต็มตา แม้ว่าที่ผ่านมาจะได้เห็นและสัมผัส แต่ไม่เคยกล้าพอที่จะมองอย่างตั้งใจ นับจากนี้ อกงามขนาดเกินมือ ปลายยอดเล็กชมพูละเหลือคู่นี้ จะมีเขาเพียงคนเดียวเป็นคู่เชยชม และสัมผัสตราบนานเท่านาน ผ้าขนหนูถูกฝ่ามือบังคับบิด หลังเปลี่ยนน้ำ เขาออกแรงรั้งให้เจ้าของร่างตะแคงตัว เช็ดไล้ไปทั่วแผ่นหลังอย่างนุ่มนวล กลิ่นกายของสาวสะพรั่ง มันทำให้หัวใจระลิกพองอย่างไม่ตั้งใจ เขาปล่อยให้ร่างหงายในท่าเดิม ไล้ลูบหน้าท้องลงมาถึงรอยบุ๋ม ก่อนวางผืนผ้าลงไปในน้ำ กลับมาปลดกระดุมกางเกง ขยับให้หลุดจากสะโพก แล้วลุกไปดึงออกจากปลายขา เขาละสายตาไปยังผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก แล้วบิดมันจนหมาดอีกครั้ง ก่อนไล้ลงไปตรงสะโพก ที่เบื้องล่างมีเพียงบิกินี่ปิดทับเนินกว้างอย่างเย้ายวน ลังเลว่าจะถอดมันหรือปล่อยไว้อย่างนั้น เขาเลือกอย่างหลัง แล้วเช็ดไล้ลงไปยังโคนขาถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง รั้งให้ร่างตะแคงอีกครั้ง เช็ดไปตามแก้มก้นนวลขาว เดินไปเทน้ำทิ้ง ก่อนซักผ้าผืนเล็กบิดให้หมาด แล้วถือมันมาตามลำพัง พับจนเล็กแล้วเช็ดไล้ใบหน้าให้ทั่วอีกครั้ง ไล่ลงมาตามลำท่อนแขนเรียว ไม่เว้นแม้หว่างแขน จนเจ้าของร่างเริ่มขยับตัว เขาไม่รู้ตัวเลยว่า สายตาคู่นั้น มองมาอย่างสลึมสลือ ไม่บอกก็รู้ว่า เธอประทับใจ แต่ก็เมามายเกินกว่าจะช่วยตัวเอง พี่จิมขา เขาเอี้ยวหน้าไปตามเสียง เห็นเพียงดวงตาบางส่วนที่เนื้อหนังด้านบนพยายามปลิดคลุมอย่างมีน้ำหนัก ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ พี่จิมเช็ดตัวให้แล้ว น้องเจนหลับไปได้เลย เดี๋ยวพี่จิมจะไปอาบน้ำก่อนแล้วกลับมานอนด้วยนะคะ เขาไม่ได้ยินเสียงเธอพูดอะไร มีเพียงพยักหน้าช้าๆแล้วยิ้มอย่างบาดหัวใจ พี่จิมกอดเจนหน่อยสิคะ เจนหนาวจังเลย เขาลังเล เห็นว่าเนื้อตัวของตัวเองยังไม่สะอาดพอ จึงก้มหน้าลงไปแล้วพูดใกล้หูเบาๆให้เธอนอนไปก่อน เธอยกมือไร้แรง มาเกาะแขนพยายามออกกำลังแต่ไม่มากพอ เขาจึงตัดสินใจวางแขนเธอลงข้างตัว ห่มผ้าให้ ก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้า และกลับเข้าไปในห้องน้ำ จิมกลับออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอน ปรับแอร์ปิดไฟ แล้วใส่ร่างตัวเองไปนอนใกล้ เขาหลับตาคิดถึงเหตุการณ์ของวันนี้ ยังคิดไปไม่ถึงไหน เจนนิดาก็ตะแคงตัวมากอด เขายื่นแขนออกไปรับศีรษะเธอแล้วโอบไหล่ไว้เบาๆ เพียงเท่านั้น ใบหน้าของเจนิดาก็ซุกไซ้ลงบนแผ่นอก พี่จิมขา เจนรักพี่จิมที่สุดเลย สิ้นเสียงปนเมา ไอเย็นจากปลายลิ้นก็สัมผัสลงบนหัวนมของจิม เขาเสียวปนจักจี้แต่ก็อดทนปล่อยให้เธอทำไป คิดว่าอีกไม่นานคงจะหลับไปเอง พี่จิมขาเขาเหลือบสายตาลงต่ำมองสายผม ผ่านไปยังส่วนโค้งเว้าในเบื้องล่าง แล้วขยับตัวรั้งผ้านวมขึ้นมาห่มคลุมให้เธอ พี่จิมตีก้นเจนหน่อยสิคะ เขาลืมตาโพลงทันที มันกลับมาอีกแล้ว เขารำพึงอยู่ภายในใจ พี่จิมตบเจนด้วยสิคะ ตบแรงๆนะคะ จิมปิดเปลือกตาลง ไม่ต้องการให้น้ำตาไหลออกมา เขานึกไปถึงร่างชายชราบนชั้นสี่ ในสภาพผักที่แม่นอนเฝ้าอยู่ เพราะพ่อคนเดียว พ่อคนเดียว ที่สร้างบาดแผลลงในใจของเจน สองครั้งแล้วที่เจนไม่ได้สติจะขอร้องให้ทำร้ายให้เธอเจ็บปวด เขาได้แต่ถอนใจ โอบกระชับร่างน้อยไว้ หวังให้เธอหลับลงอย่างเร็วที่สุด สายๆของวันใหม่ เจนิดาตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น แปลกใจเล็กน้อยที่ไม่เห็นจิมอยู่ใกล้ๆแต่พอเอื้อมหยิบดูนาฬิกาจากหัวเตียงก็ยิ้มขึ้น เมื่อรู้ว่าสายขนาดนี้จิมไม่นอนแล้ว เธอเข้าห้องน้ำอาบน้ำอย่างอารมณ์ดี เดินเปลือยกายออกมาบิดซ้ายขวาดูสัดส่วนร่างกายผ่านกระจกบานโปรด เพียงไม่นานก็ลงมาชั้นล่างด้วยกางเกงขาสั้นเสื้อเอวลอยสายเดี่ยวอย่างเซ็กซี่ชวนมอง เธอเดินไปตามกลิ่น เห็นจิมกำลังปรุงอาหารเช้า จัดไว้สามที่ มากไปกว่าความคิดเธอปรี่เข้าไปกอดจากด้านหลัง เอียงหน้ามาให้เมียหอมหน่อยสิคะ จิมยิ้มก้มหน้าลงไป ให้คนที่ได้ชื่อว่าเมียทำตามใจต้องการ หอมเมียด้วยสิคะเขาส่ายหน้า หน้าพี่จิมมีแต่กลิ่นอาหารเอาไว้ให้ล้างหน้าก่อนนะคะ ไม่ได้ค่ะต้องตามใจเมีย เมียกำลังเอาแต่ใจตัวเองเข้าใจไหมคะ จิมหัวเราะฮึมฮัมก่อนจะก้มลงไปทำตามที่เธอบอก แค่นี้ก็หมดเรื่อง ทำอะไรคะวันนี้ เธอยิ้มจนเห็นฟันขาวครบ ก็อาหารเช้าปกติค่ะ ไข่ดาวหมูแฮมขนมปัง แล้วเดี๋ยวพี่จิมจะไปชงกาแฟให้นะคะ เจนนิดาพยักหน้า โอเคค่ะ งั้นเจนไปชงกาแฟให้เอง เอว่าแต่ทำไมทำสามที่ล่ะคะพี่จิม เขาพยักหน้าไปทางด้านนอก เผื่อเจ๊แกด้วยแกลงมาสักพักแล้ว เจนิดาถึงอ๋อ แล้วเดินออกไปด้านนอก เธอเตรียมแก้วและจานรอง ก่อนจะสอดก้อนกาแฟลงในเครื่อง ปล่อยให้น้ำดำไหลลงมา ทำอยู่อย่างนั้นจนได้สามที่ จึงยกออกมาด้านหน้า เห็นแอร์บัสนั่งหันหลังให้ จึงเดินอ้อมไปด้านหน้าแล้ววางลง ขอบคุณค่ะน้องเจนเพิ่งตื่นเหรอ เจนิดากำลังจะพยักหน้าแต่หยุดเพราะเห็นหน้าตาของแอร์บัสไม่เบิกบานเท่าที่ควร เป็นอะไรอะคะพี่แอร์บัสนอนไม่พอเหรอหรือว่ามีอะไร แอร์บัสมองหน้าเธอ พยักหน้าเล็กน้อย มีอะไรบอกมาเร็ว ต้องมีเรื่องแน่เลย แอร์บัสยกกาแฟขึ้นดื่ม ก่อนจะมองหน้าเธอ แอร์บัสกำลังคิดว่าตัดสินใจถูกต้องไหมนะคะน้องเจน เจนนิดาขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ เอารายละเอียดสิคะพี่แอร์บัสอย่าพูดลอยๆสิ เธอบอกออกไปพร้อมกับรับจานอาหารจากจิม วางลงหน้าแอร์บัสและตัวเธอ ส่วนอีกจาน จิมเดินกลับไปอีกรอบ เมื่อเช้านี้พ่อแอร์บัสโทรมาหา เจนนิดาตั้งใจฟัง รับรู้เบื้องต้นว่าเป็นเรื่องในครอบครัวหล่อน พ่อถูกผู้หญิงคนนั้นทิ้งแล้ว โทรมาปรึกษาว่าจะขอกลับมาอยู่ด้วย แต่ถ้าทางเราไม่สะดวก พ่อก็จะไปบวชกับหลวงลุง เจนนิดาพยักหน้า พอดีกับจิมเดินมาแล้วนั่งลงตรงหัวโต๊ะ พร้อมกับจานอาหาร เขาสังเกตว่าบรรยากาศเคร่งเครียด จึงยกจานเตรียมไปนั่งอีกมุม นั่งที่นี่ก็ได้ค่ะพี่จิม ไม่มีความลับอะไรหรอก แอร์บัสเอ่ยขึ้น เขาจึงนั่งลงตามเดิม พร้อมกับกินไปฟังไป แล้วพี่แอร์บัสบอกพ่อว่าไงคะ หล่อนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แอร์บัสบอกให้พ่อไปบวช พูดได้เท่านั้นหล่อนก็น้ำตาไหลออกมา น้องเจนว่าแอร์บัสใจร้ายไหมคะ แล้วหล่อนก็ปล่อยโฮออกมาจนจิมต้องเดินไปหยิบกล่องทิชชู่มาวางใกล้ๆ ส่วนเจนิดากำลังคิดตาม พี่แอร์บัสก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองหรือเปล่า ถึงได้ตัดสินใจบอกไปอย่างนั้น แต่เจนเชื่อว่าพี่แอร์บัสมีเหตุผลสนับสนุนมากพอ เธอพูดแบบผู้ใหญ่ที่มีความคิด คือแอร์บัสมาคิดว่าปกติพ่อก็เป็นคนใจร้อน ตอนนี้แม่กับน้องๆก็มีความสุขกันดีอยู่แล้ว ถ้าพ่อกลับมา อย่างแรกแม่คงทำใจไม่ได้ที่พ่อนอกใจ อย่างที่สองทุกคนจะเกรง แล้วพอมาคิดว่าตอนนี้พ่ออายุหกสิบ ถ้าใจหนึ่งคิดอยากจะบวชก็น่าบวช มีโอกาสเราก็ไปเยี่ยม ถึงเวลานั้นแม่คงทำใจได้ แอร์บัสคิดอย่างนั้นก็เลยปฏิเสธพ่อไป เจนิดาพยักหน้า แล้วเรื่องนี้แม่ว่ายังไงบ้างคะ แอร์บัสส่ายหน้ายังไม่ได้บอก ไม่อยากให้แกมารับรู้อะไรตอนนี้ แล้วพ่อล่ะว่ายังไง น้ำตาของแอร์บัสไหลลงมาอีก พ่อก็เสียงสั่นนะ รู้ว่าแกคงเสียใจ แต่แกก็บอกว่าจะไปบวช แอร์บัสตัดสินใจถูกหรือผิดนะคะน้องเจน เราเป็นลูกอกตัญญูหรือเปล่า แอร์บัสเนรคุณกับพ่อหรือเปล่า ไม่สบายใจเลยจริงๆ เจนนิดาเม้มริมฝีปากจนเนื้อปลายคางขึ้นเป็นปุ่มปม มองไปทางจิม แล้วกลับมามองแอร์บัส ก็ไม่นะพี่แอร์บัสเจนว่าถ้าแกได้เข้าวัดอยู่กับธรรมะ อย่างน้อยความคิดและจิตใจก็จะมั่นคงขึ้น ใหม่ๆก็อาจจะลังเลบ้างแต่พออยู่ไปสักพัก แกก็จะทำใจได้เอง ถ้ามีอะไรก็อย่างที่พี่แอร์บัสบอกเราก็ดูแลก็สนับสนุนไป และทุกคนที่อยู่ทางนี้ก็จะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องมาวอกแวก เจนว่าพี่แอร์บัสตัดสินใจถูกนะคะ แอร์บัสเงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้าที่ดีกว่าเดิม อย่างนั้นเหรอ คือแอร์บัสกำลังจะหาแนวร่วม ถ้าน้องเจนคิดอย่างนั้นแอร์บัสก็จะได้สบายใจ อืมใช่ เจนคิดอย่างนี้ พี่แอร์บัสสบายใจได้นะคะ หล่อนพยักหน้าและเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา เริ่มตักอาหารตามทุกคนจริงสิว่าที่เจ้าสาว เมื่อคืนเมามากเลยนะเราได้อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย แอร์บัสแซวขึ้นทันทีเมื่ออารมณ์กลับเข้าสู่โหมดเดิม ไม่รู้สิ แต่ตื่นมาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย สงสัยพี่จิมลักหลับ จิมเงยหน้าขึ้นทันทีรีบโบกมือโบกไม้เป็นพัลวัน จนเจนนิดากับแอร์บัสอดขำไม่ได้ ไม่เลยนะคะน้องเจน พี่จิมแค่เช็ดตัวให้ก็น้องเจนไม่ยอมอาบน้ำแล้วก็งองแงด้วย เช็ดตัวเสร็จว่าจะใส่ชุดนอนแต่ดูแล้วคงปล้ำกันอีกนาน เลยห่มผ้าให้เฉยๆนะคะ เจนนิดารีบรั้งคอจิมเข้ามาหอมแก้ม รู้ค่ะเจนพูดเล่นดูสิเขินจนหน้าแดงเลย จิมยิ้มแย่ๆก่อนจะส่ายหน้าใส่เธออย่างรักใคร่ แล้วน้องเจนวางแผนไว้หรือยังคะว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่แต่แอร์บัสแนะนำว่าทำเรียบง่ายก็พอนะไม่ต้องเอิกกระเริก รับรู้กันภายในไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องบอกคนนอกวง เจนนิดาฟังแล้วคิดตามระหว่างเคี้ยวอาหาร จริงๆแล้วเจนยังไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ที่พี่แอร์บัสพูดมาเจนก็เห็นด้วยนะ ไม่ต้องให้คนนอกรู้หรอก เผื่อว่างานเดินแบบจะไปต่อได้อีกสักพัก แอร์บัสรีบชี้นิ้วไปที่เธอใช่แอร์บัสคิดอย่างนั้น เพราะเจนยังขายได้อยู่ ถ้าบอกว่าแต่งงานตลาดมันจะกร่อย เอาแค่รดน้ำผูกข้อไม้ข้อมือกันต่อหน้าผู้ใหญ่ ส่วนคนร่วมงานก็เป็นพวกเราพวกน้องๆแค่นี้ก็พอ แต่ห้ามทุกคนบันทึกภาพแอร์บัสจะบันทึกเองคนเดียวเท่านั้น เอาไว้ให้น้องเจนเก็บไว้เป็นที่ระลึก เจนนิดาหันไปมองจิม จิมยิ้มให้เธอ พี่จิมไม่มีปัญหานะคะ ที่แต่งงานก็เพราะต้องการให้เกียรติน้องเจน แล้วก็ อยากให้แม่สบายใจว่าเราไม่ได้อยู่กันเฉยๆเจนนิดายิ้มให้เขาอย่างเอ็นดู เอาอย่างนี้นะพี่อาบัส วันนี้เราก็เจรจาจ่ายเงินพี่เปรม หลังจากนั้นเราก็เตรียมตกแต่งที่นี่ให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นป้ายโปรโมทอาคารเจนิดาเฟสครีม วันนั้นก็แต่งงานเลย ลูกค้าที่สั่งครีมก็จะเห็นว่ากิจการเราไปได้ดีถึงขนาดเปิดอาคารได้เป็นเรื่องเป็นราว น่าจะ สร้างความน่าเชื่อถือได้มากขึ้น พี่อาบัสว่ายังไงคะ โอเค เก๋ค่ะ เอาตามที่น้องเจนว่า นะพี่จิมนะ ทุกคนหันไปมองด้านนอกห้องกระจกที่มีรั้วเป็นแผ่นซี่เห็นภายนอกทันทีที่ได้ยินเสียงกริ่งหน้าประตู จิมลุกขึ้นเปิดประตูด้านในเดินออกไปจนถึงประตูรั้ว แอร์บัสและเจนิดานั่งมองอยู่ ชั่วครู่ก็เห็นชาลอตเดินตามจิมเข้ามา เจนิดารีบลุกขึ้นคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรสำคัญเร่งด่วน ไม่ต่างไปจากแอร์บัสที่ลุกขึ้นมองอย่างแปลกใจ น้องชาลอตมีอะไรเหรอคะ ทำไมไม่โทรมาล่ะ หรือไม่ก็รอให้เรากลับไปที่ Zinnia ก่อน เจนิดาถามออกไปทันทีที่เธอนั่งลง ชาลอตก้มหน้าเหมือนคนจะร้องไห้ เงยหน้าขึ้น แล้วมองไปที่เจนิดา จิม ก่อนจะมาหยุดที่แอร์บัส ชาลอต ชาลอตท้องอ่ะเจ๊ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา อี พี สามสิบสี่ ได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สามสิบห้า ตอน เรื่องกลับตาลปัตร รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ